กลัดหนึ่งกลัดสองกลัดสามปัดนี้เป็นการตรวจมคลครั้งที่หกสิบห้าประจำวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางคุณทิพย์คู่เจริญรหัสสองเจ็ดหนึ่ง ขถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรีลิพระมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์วิยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอดบทที่หนึ่ง บทกาทาร,ราภพระรัตนตรัยอะระหังจัมมาสัมพุฑูปะกวาพุทธังภะกวนังอภิวาเท,าาาท,ม,ทมิสวาคาโตูปะกวาตตาธรรมูธรรมังแต่ธมิสุปฏิปันโนปะกวาตูสาวกสังโฆสังฆัธริมิบทที่สองบทบูชาพระพิริพิณ่า ะหังสัมมาสัมพุทธสุเจี่ยล่างปะริในพุโตผูเในหิพระมาโนธานิพระมีหิจติสติยาวะเชีวังอาหางพุทธังทำมังสังฆสารนังคะโตภูเชมิลัตษณะตะยังทำมังจารามิสุเินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาตมันตาจักกะวาเลสุอัตาัะชันสุเทวดา ตธรรมมุน ie, ma ีราชัสสสุนันตุสักขะโมกขังตะเคกเมีะรลุเปิีดสีขล้าตเตกันตะลิเควิมาเนทีเปและเทจากาเมตะลุวันะาคะหาเนเคหาวัตุมะหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลาขลาวิจะเมยักขะคันทัพพระนาคาปินทันตาสันติเกยังมุนีวัลวะจะนางทาทโวเมสุนันตุ ธรรมสัณโนกัลโรยามพะทันตาธรรมสัณโนกัลโรยามพะทันตาธรรมสัณโนกัลโรยามพะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคณามาการนโมติสาวพระกัมวิโตะโลหิตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัวิโตะโลหิตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัวิโตะโลหิตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสารนคุลมะปัสสะ พุทธังสระนังคัจฉามิธรรมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิพุติยมปิพุทธังสระนังคัจฉามิพุติยมปิธรรมังสระนังคัจฉามิพุติยมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสระนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสระนังคัจฉามิปุสวดสัจจเกิริยาคาถา นาถิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะสุติเมหุ่นตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติลัตนะปนามะคาถา พุทธังนาเมรัตนาภูตัะสลีละจิตตังธรรมังนาเมรัตนาภูตะวิสุทธิสาลังสังขังนาเมรัตนาภูตะสุเีละทิฏฐิเอตังนะเมติละตนังละตนตะยะวะหังสัมมาสัมโมสลีตะวัตุวิเศสะโพตังอัญโยยายุตตะคุณะโยะวะสัพพวะตังอสุมิตยยมหิปิตะเทวะยะทาติทันเตเอกังวินาตะทิ ะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะติเลนจะปาตุโพตังคัมภ AH> ีลระยาณะวิทย hmm. ังอติทุตตดทั้งินโยหิปันธิตะชชเนหิวิชัยยะโลปังโลกรรมหิเกหิจิตกะทนจุปัลพันนียังเกสันติสุตุวิธิตังคุณะกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิจุตัมปิสมุดปัสตังมณสิสุทภาพปะสาธนะ ธานังป pues ุญญทิกานะมะสมมติมะปุณณะภูม so ังทุกขะสมมติจนะโมกสารนังกตานังปูชาละเหสุปัลรมังอภิปูชะนยยันิพพานะสัจจิกริยายุปนิสสะยัตทังสัมมาทิเลสมะระโสทนะสิทธิยาจะสาทุหิอัถะกุสเลหุปะเสวเนยยัมปานหิจารปิสารนังคาณะวะเยเมวะ แต่จมาหิตันงติรัแต่นางแต่ละนังกตทำหะกตจินทีวังคณะเนสุนัมัสมานาปูเชมัจจาปิสัตตังสุปัสสนะจิตตาตัทธานุฟาริจาริยาสัทหลัตตาจัปุญเยนะตัทธะสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัตจะสถาปิสุวัตถิหุนตุ โยเจทะธรรมะมะพิณายมปิประมาณภูโตโลกุตลาพิสมะโยนิเจโตสุโพชังตัโซปนิสยะจะยายะอายมปิฮนตุวัตุเตเยปะริจิตโตสุปัสสะทการุบทที่8นัมะการาสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโทสะมังวะพุทโธสุขโตมิมโต มารัสสะปัสสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเค่มังชนะตังวินนยังพุทธังวัลลันตังสีรัสานามามิโลกัสะนาทันจาวินัยะกันจะตันเตชะสเตชยะสติทิหนตุสพันตลายาจาวินาสเมนตุทมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสีโลกัสะวิสุทธิมากังนิจานิโกทำมาทรัสสะทาลีสาตาวะโหตันติจะโลสิกินโนทำมังวัลันตังสีรัสานามามิโมหะปะลา ปทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะเตชะยะติทิหุนตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวะคาสะทธัมมังวิธิตังกะโลติสังขังวรังตังศิลัสนามามิพุทธันพุทธังสัมมติลทิเตนตันเตชะเตชะยะติทิหุนตุสพันตลายาจะวินาสเมนตุ บทที 9, ่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนโมอุตตมะธรรมะตัสสะวะคาตัสเซวะเตนิคนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธะสิระติฐิโนนโมอุมาตายาลัทธะรัตนัตะยัตสัธุการ นโมอุม,อมตาตตกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสปินมโมกัลลัมปภาเวนะวิคัชันตุปัทถวานมโมกลัลลานคาเวน,สวสะ,นะสะนนุวัติุนตุสัพพชานโมกัลลัสเตเจชนะวิธีมหิโหติเตชาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมมยังภะกวาสเกสุวิหารติกับปีละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังแคนะกับทิงปัญจมัเตหิพิกุสเตหิตะเพหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปฏิตาหนติภะกันตังทัศนายพิกุสังกันกะ คะโคจตุนนางสุทธาวาสการญิการนางเทวนางเอตธาโหติยังโคภะกว่าสักเกสุวิหารติกะปิละวัตถุตมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะจติงปันจามเตหิภิกุสเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัตหิกะโลกะธาตุหิเทวตาเยวุเยนะสันนิปติตาุนติระกวันตังทัศนายาพิกุสังกันจะยันโนนะเมยัมปิเย นะพักวาเตนุปัสสังกัมเมยยมะอุปัสสังกัมมิตาวาพักวโตสังสเกปเกสเกขะกะคาถาภระเส้ายามติอาคาโคตตาเทวตาเสยถาตินามะพักวะปุริโสสัมมันติตังวาภาหังปัะสังเลยะปัะสจิตตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทววสุอัตตะราชิตาพักวโตปุริปุริโตปะตุระหังสุ อาทาโคตตาเทวตาพระกันตังอภิวาเทโตวะเอกมันตังอาถังถุกเอกะมันตังติตาโคเอกเทวตาพระกัตโตสัตติเกอิมังคาทังอภัสติมะฮะตมะโยภปวะนัตมิเทวกายะสัมมาคตาอาคตตัมหาอีมังธรรมะตมะยังทักติตาเยวะอาปาราชิตตังพันติอาทาโคอาปาราเทวตาพระกัตโตสัตติเกอิมังคาทังอภัสติ ตัดละพกโวะมาธาหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกลงสุจารทีวะเนตานิคะเชตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตติอัตอัปลาเทวตาพระกตัสันติเกอิมาคาทังอภาสิเชตวาทีรังเชตวาปะลีคังอิทาชีรังโอหัจะมะเมตา เกนรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุตุนาคาติอาคาโคอัปลาเทวตาภะกัตโตตันติเกอิมังคาทักงเงพาสิเยเกกีพุทธังสระนังกตตาเต นาเตฆะมิสันติอภยะภูมิปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังปะลิปูเลสันติติอาทาโคภะกวาภิกขุอัมันเตศิเยฟเยนาภิกขเวทัสัจสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติแตธาตตังทัตตนายะภิกขุสังกันจะเยอิเตภิกขเวเฮสุงอัตติตัมมะทานังอรหันโตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตานังเอตัปะละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเซยะทัาปิ ม่หังเอตัลหีเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมตมคานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปพภะกวนตานังเอตัปลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเจยะทาปิไม่หังเอตัลหิอจิคิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตายิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทติตัไมิพิคเวเทวะกายานังนามิตังสุนัธะสาธุกกรรมมันติกโลธะปิติสัมมติเอวังพันเตติโคเตวิโคขะกบัตโตปัจจโตสุขสกวาเอตตะโวจะสิโลกัมมันโมทัยยัตถะภูมิตัสติตาเยติตากิเลขพลังปหิทตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัมปีนาโลมัทังสาภิสัมภุโนโอทาตมะตนะตาสุทาวิปัะสันนะ มะนาวิราปิญโญปัญจสเตยัตถวาวเนกาปิละวัตตะเวตโตอมนตยิสตทัสสะวะเกศาสเนระเตเยวะกะยะอภิกันตาเตวิจานะภิกขโวเตจะอัตตะปะมะกะลงตุตถวาพุทธศาสนาเตสัมปะตุระหุญาณังอนมนุสสานะทัสสนังอัปเปเกสตมะทัสสุงสหัสสังอัถะสัตตลีนตะตั้งเอเกสหัสสานังอมนุสสานัมมทสุง อเปเกนันตมัรถพักภิสิศสภาคุตตาหุงมันจัดสะพังอภิญญาเยะวิวะวิวะกิตตวานะจักรุมะตัดโตมันต์ยี่สัตถะตาวเกศสเนรเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชนาถะภิกตโวเยโวหังกิตตายิสตาไม่กิราหิอนุปุพพโซสัตตาสหัสสวะยะขาปุมมกาปิลรวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวะนาวโตยัสสติโนมวะทัพมนาภิกกมงภิกขุนางสะม่เติงวะนาง

สามิตาปัญจสัตายะธานะนะตะวันนี้โนออีที่มันโตปุติมันโตวะนะมันโตยะสตติหนโมดะมันา่พี่กมังที่คุนางจะไม่ติงวะนาง ภูมิโรลาชคะิโกเวปุลรษนิเวศนางป็นโยนาสัตสังสังและคะนางไปยิรูปาสติภุมิโรลาชคะหิโกโซปะคะจะมิติงว่นางปูริมันจตที่สาราชคะสัลกโซปัสสติพันธพนางอธิปฏิมหาราชยสศิโตปุตะปิตัสสะพระโวิทนานามมาหะลาอิทิมันโตจิติมโตวันะวันโตยศศิโนุทมนาพิกโมพิคุนางสมิติว่นางท่ากินันจตทสางราชาวิรุษโมตปะปัสสติภุมพันธานางอาิปฏิมหา ระชายสติโตปุตตะปิตตัพภะคหาโวยท่านนามามหาพราที่มันโตพุทิมันโตวินาศมันโตยศสัตยโนโมทะมานาพิจมงค์พิคุณนางจะไม่เต็งวะนางปัจิมันจะที่สังราชาวิรูปภโคปัสสะสตินาคนาที่ปฏิมหาราชายสติโตปุตตะปิตตัพภะคหาโวยท่านนามามหาพราที่มันโตพุทิมันโตวินาศมันโตยศสัตยโนโมทะมานาพิจมงค์พิคุณนางจะไม่เต็งวะนาง อุตตรัน so จ่าทิสร้งราชกุเวโรตปัสสะสติยักษ์ขณะอาทิปติมหาราชกุสสิโตอุตตะปิตัสสะหะโวยท่านมามาพิลาที่มันโตชุติมันโตวนหามันโตยักสติโนมังสะมานาพิฆมังพิพุณ ผลิตมาสามทศละทศที่เนนะวิรุณหาโกปชิเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตตะลังทิสางจัตตาโลเตมหาราชาสมมันตาจัตุโลทีิสายกันทัศลมนาอัตทั้งสูบในกปิละวัตเวีเตสัมมาญาวิโนทัสะอากูวันจันนิกาสคามายากุในผู้เวในผู้วิภูจัวิภูโตสาหะกันทันโนกามาเสริฐโธจะกกินโนกันผู้นี้กันดู้จก ปัาโทอุปมาะโยจะเพวสจุโตจะมาตัลิจิตตเซโนจะกันทัพมาโหลาชาชโนตะโกอัภูปัญจติโพเตวะสินพะรูสุริยะวัจจะเอเอเตจันเยจะลาชาโนคันทัปปาสหะราตุภิโมทัมนาภิกกโมภิกขุนางตะไม่จริงว่านางอาทักกูนะพระกนางกาเวสาลาสหตักจักกากัมพัทลัสเต ลาอาคูปายาคาสหาย,ยาติพิยามุนายทัศนรัถจาเอาคูนาคายาสัจินโนเอโะวันโนมหานาคูสุปัสสะสมิติงวะนัง เยนคะลเชสหัสหารันติที่พาทิชาปะกิวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวะนะมัชะปตากิตาสุปนาอิติเตกนามังพระยันตะทานคัลชานัมติสุปนะโตเข้มมะมะกสิพุทโธสันหาหิวัจฉาหิอุปะยันตานาคาสุปนาสารณะมกังสุพุทธังชิตตาวชิระหัดเทนะสุปสมุทังอสุนาติตาพาตะโล วาสวาเจติที่มันโตยัสติโนกาลกัญชาม,มหาภิสมาอสุราธานาเวคาชาเวปเจิติสุติกจิติจะปะหาลาโทนโมจีสหสตันจะผลิปุตตานังสเพเวโรนจะนามาคาตั้งในสิตธวาเลิเตนังราหุพัทธมุปาขมูลสมโยธานิทัตทันเตภิคูนังกัไม่กิงวะนังอาปจะ เทวาปัทถวิจะเตโชวายโยตัากะโมวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจะยะสัตสะหะเมตตากะลุนาการิกาอะโกเทวายะสติโนทัศเสติทัศทากายะสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสติโนมุทัมะนาภิกขะโมภิกขูนังสมิติวะนังเวทูจะเทวาสหะริจะสมาจะทุเวยะนะมา จันทะสุปนิสสเทวาจันทมะคูปุลกิตาตุรียสุปนิสสเทวาตุรียมะคูปุลกิตนักขัตตานิปุลกิตตาวะกูมันทัวะลาหกาพระสูนางวะสโวเศโตสกโกปะคาปุลินทัธโตทัธเจตเตทัธสะทากายาสะเพนัณตะวันนิโนอิที่มันโตทุติมันโตนามันโตยะสติโนมทามนาพิจมุงพิคูนางสะมมิติวะนาง หากโสษาปูเทวาชลมักคิตศิขาริวอริทธกาจะโลชาจะอุมาปุภาณิพาติโนวะลุนาสหธรรมะจะอจุตตาจะอเนชกาสุดเลยะลุจิลาอาภูอาภูวะสาวะเนสีโนชาเสตธาตากายาสเพนรนัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนมรธามนาอิทธิกมุอิทิคุณังสัมมิติวะนางจัมมานานะกรมานามนุสตามนุสุตตา กิทธะปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหาภักูหาระโยเทวาเยจะโลหิตะวาติโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวาเยสติโนทัศเตถัตถะกายาสเปนัมตตะวันนิโลอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสติโนมัทามนาภิกขมงภิกขุนางตมิปิงวะนาง สุกากะลุมหาลุนากูเวคะนัสสะหะโอทัตตะไหหะปะมุข้ากูเทวาวิจเตไนสมามัตตาหะละขจามิสัตกายจะยัสสติโนภะนัญังอาคาปัจจุโนโยทิสะอภิวัตติทัสเตหัสตะทากายะตะเพนนะัตตะวันนิโนทิมันโตพิติมันโตวะนัมโตยัสสติโนมุทัมนาภิกรรมุภิกุะนังตุมิเตวะนัง เอมิยาดุจิตายะมากตคากาจายัสสติโนสันพิตะกาละมาตทัสจุตินามาจัอาสาวะนิมานาลิตโนอาคูอาราคูปะลานิมิตาทัเตเตทัตทากายาสเพนะมัตตะวันิโนอิทิมันโตพิติมันโตนาวนโตยัสสติโนมุทะมานาภิกขกมงพิกขุนังเกิดไม่เต็มพระนังสันเทเตเทวะนิกายาสเพนะนัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันทวงเยจันเยสัทิสัะหะ ปัฏฐานชาติมัคคีลังโอุคตินมันนาตะวังทักเคโมคะตะวังนาการจันทังวะอสิตตาติตังสุขามาปัลมตโตจะปุตตะอิทธิมะโตสหะตัณนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสะมิติงวะนังสังสะพามาโลกรมังมหาพามาพิติสัตติอุปปัปปโนชิติมัตโตผิสุมาไกโยยตสติโสทัติถะอิสลากูปเจกัวะสาวติโนเตสันจัมมัตจัตโตอาคาหะลิตโตปริวาริโต เตจัตสเพภิกันเตตินเทเทเบสพามไมเกมาละเตนะภิกันไมปัสสะกันหัดสะมันที่ยังเอถะกันหัดสะปันทักะละเกนะปันทัพมัตุโวสัมมันตาปิริวาเลถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตัถะมหาเตโนกันทักเตนะอเปตย ตานี่นาตละมาหะจัตละลังกตะวานะเพราวังยะทาปวุสโกเมโกธานะยันโตตวิชุโกต้าทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโตอาศัยยังวะเตตัณจัสมพังอภิญญาญาบววะเกตวานะจักุมาตโตมันตัยิสัตระท้าสาวเกสัสเนะเตมาละตินาพิกันตาเตวิจนาถิโสโวเตจัตสัพตมังกลงตุสุตวะพุทธศาจจันาวิตาลาเกหิปกามุเนสังลมันปิอัชยุงอิชยุง สพวิชิตสังขามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหพูเตหิสวกาเเตชะเนสุตาเต